สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้าย ก่อนอื่นก็ต้องมาขอขอบคุณผู้สนับสนุนประจำสัปดาห์นี้กันก่อนเลย เริ่มต้นด้วย 100 บาทผ่านธนาคารกสิกรไทย ต่อไปก็เป็นพี่วีรศักดิ์นะครับ รอบวันที่ 2 ขอบคุณเป็นอย่างมาก ถัดมาก็เป็นในส่วนของวันที่ 3 นะครับ คุณราชัน 50 บาทนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นจากธนาคารออมสินเนาะ50 บาทวันที่ 3 เช่นเดียวกัน แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับ วันที่ 7 พี่วีรศักดิ์อีกครั้งขอบคุณเป็นอย่างมากที่คอยสนับสนุนเราเสมอๆมาท่านใดที่ต้องการโดเนทนะครับก็สามารถโดเนทหรือสแกนได้ตามช่องทางที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้เลยเนาะไม่ว่าจะมากจะน้อยยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ support เราเสมอ สามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ง่าย ๆ โดยการกดไลค์คอมเมนต์นะครับเพื่อช่วยเปิดกั้นการมองเห็นให้คนเข้าถึงคลิปเรามากยิ่งขึ้น โอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเนื้อหากำลังเข้มข้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่โจนะครับ พระเอกของเราได้ประทะเข้ากับเย่เจินชายผู้มีร่างอวตารข้าวเสียนบัดนี้นั้นการต่อสู้ก็เป็นไปอย่างดุเดือด อย่างไรก็ตามเย่เจินที่ดูเหมือนว่าจะเสียท่าให้กับพระเอกของเรานั้นเขาจึงใช้วิธีการระเบิดตัวเอง การระเบิดตัวเองของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบนั้นว่ากันว่ารุนแรงแม้ขนาดที่ผู้ที่มีพลังอวตาร10กีบก็มิอาจที่จะยืนรับตรงๆได้ทว่าท้ายที่สุดแล้วด้วยการป้องกันไร้ที่ติของลู่โจทำให้หนึ่งหัวหนึ่งชีวิตของ เย่เจินนั้นต้องสูญสลายหายไปโดยเปล่าประโยชน์ เย่เจินตอนนี้นะครับพยายามทำให้ตัวเองสงบสติอารมณ์ลงเขารู้ดีว่าในตอนนี้ตัวเองใกล้เสียสติเต็มที่วันนี้มันเป็นอะไรที่ยากสำหรับเขาเหลือเกิน มันก็ผ่านมานานแล้วที่เขานั้นเกือบจะเสียสติแบบนี้ได้ เย่เจินยกมือขึ้นในตอนนั้นเองเครื่องรางนับร้อยก็ถูกปลดปล่อยถาโถมออกมา เพลิงแห่งกรรมจากการเผาผลาญเครื่องรางลุกขึ้นอีกครั้งมันลุกโชติโชน เย่เจินผลักเครื่องรางไปด้านหน้าเขาหันหลังกลับก่อนที่จะหลบหนีในทันใด ลู่โจบินตามเย่เจินทันทีที่เขาเข้าใกล้เครื่องรางนะครับ ลู่โจก็ยกฝ่ามือที่ส่องแสงสีน้ำเงินขึ้น เขาใช้ฝ่ามือสละปัญญาอีกครั้งตูมลู่โจทำลายเครื่องรางนับร้อยไปได้อย่างง่ายดาย เขายังคงไล่ตามเย่เจินด้วยสุดยอดเคล็ดวิชาแห่งการเคลื่อนย้ายต่อไป เขาบินไปเหนือเย่เจินนะครับก่อนที่จะพูดต่อข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเจ้าจะหนีไปได้อีกนานแค่ไหน และก็เพราะว่าเย่เจินไม่ได้ถอนร่างอวตารนะครับ เพราะแบบนั้นตัวเขาจึงตกเป็นเป้าหมายได้อย่างง่ายดายเย่เจินที่ยังคงอยู่ในระหว่างการผลิกีบต่อนั้น มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะฝืนถอนร่างอวตารในตอนนี้ มันอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่สำคัญ เย่เจินเร่งความเร็วสูงสุดจนไปถึงยอดเขาอีกแห่ง เขาออกจากแท่นเมคาไปเป็นที่เรียบร้อย ได้เวลาเสี่ยงแล้ว ลู่โจที่คิดแบบนั้นก็ได้ยื่นมือไปด้านหน้า การ์ดกงผนึกกักขัง ซิกงเปยเซินที่เห็นแบบนั้นสัมผัสได้ทันทีนะนั่นมันวิชาแบบไหนกัน พี่ลู่ แม้แต่เจ้าที่คุยโวตลอดเองยังไม่รู้จักวิชานั้นอย่างนั้นสินะ เนี่ยชิงหยุนเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับซิกงเปยเซินที่คุยโวตลอดเวลา เฮ้อ หุบปากของเจ้าไปเถอะซิกงเปยเซินพูดจบก็บินขึ้น อยู่เฉิงไห่และอยู่ชางหลงเองก็บินตามไปติดๆ ในขณะเดียวกันสาวกหลายพันคนจากลานสงครามเทวาลัยและบ้านดวงดาราสวรรค์ก็เริ่มเคลื่อนไหว พวกเขาบินออกจากแท่นเมฆาไป สาวกหลายคนที่บินไม่ได้ทำได้เพียงแค่วิ่งตามนะครับ ไม่มีใครไม่อยากเห็นภาพการไล่ล่าที่อยู่ตรงหน้าในตอนนี้ จนถึงตอนนี้เย่เจินยังคงถึงแท่นเหนือสุดยอดของเขาที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาไปถึงเขาลูกที่3เขารีบลงมาที่ใจกลางเขาอย่างรวดเร็ว เขาหันกลับมามองอีกครั้ง และรู้สึกประหลาดใจกับสิ่งที่ได้เห็นนะนั่นมันอะไรกัน กรงที่ไล่ล่าไล่ตามเขานะครับ มันขนาดใหญ่ยิ่งขึ้น ภายในนั้นห่อหุ้มไปด้วยตาข่ายสีทอง มันเคลื่อนที่นะครับ มันเคลื่อนตัวทับลงบนร่างของเย่เจิน ตูม กรงหายไป ไม่สำเร็จ ลู่โจส่ายหัว เฮ้อ โชคไม่เข้าข้างอีกแล้วสินะ ดูเหมือนว่าผลเอฟเฟกต์จากการ์ดกงผนึกกักขังไม่ได้ผล ดูเหมือนว่าเย่เจินยังคงมีโชคอยู่นะครับ เย่เจินนั้นมันไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาที่ร่วงลงสู่พื้นกระแทกฝ่ามือลงบนแท่นทันที แท่นทรงกลมเริ่มส่องแสงในตอนนั้นเองวงแหวนสีม่วงรอบตัวของแท่นแห่งนั้น เย่เจินเย้ยหยัน ฮะ เจ้ากล้าตามข้ามาหรือเปล่าล่ะ ตอนนี้ข้าอยู่ในเขตแดนพลังเรียบร้อยแล้ว เจ้าน่ะทำอะไรข้าไม่ได้อีกแล้ว ทำไมข้าจะไม่ฆ่า ลู่โจบินไปที่แท่นตรงกลม ในขณะเดียวกันนั้นผู้ฝึกยุทธนับหมื่นเองก็ยังคงเฝ้ารอผลลัพธ์จากการต่อสู้ในครั้งนี้ พวกเขาเกือบจะลืมไปแล้วว่าพวกเขาเป็นฝ่ายไหนฝ่ายไหนนะครับ ว่ามีฝ่ายศัตรูร่วมอยู่ด้วย พวกเรามาช้าเกินไป เนี่ยชิงหยุนถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ อย่างที่คิดไว้เย่เจินรู้จัก12ยอดเขามีค่าของพวกเราดีซิกงสหายเจ้ากำลังแย่แล้วล่ะ หืม เจ้าหมายความว่ายังไง เขตแดนพลังนั่นมีชื่อเรียกว่าเขตแดนพลังเทพคาถา เขตแดนพลังที่ทุกๆ4ชั่วโมงจะพรากอายุขัยของผู้ที่อยู่ในนั้นไปถึง100 ปี สหายของเจ้าชรามากแล้ว เย่เจินยังเหลืออีก5ชีวิต เนี่ยชิงหยุนอธิบาย แล้วทำไมเจ้าถึงไม่ปิดการใช้งานเขตแดนพลังซะล่ะ ตราบเท่าที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในเขตแดนพลังมันก็จะคงทำงานต่อไป และจะเป็นเช่นนั้นเสมอไป เนี่ยชิงหยุนอธิบายนะครับ เขาก็ได้ถอนหายใจ มันเป็นเงื่อนไขการใช้เขตแดนพลังอันสุดยอดนี้ ถ้าหากต้องมาวัดการรีดเร้นอายุขัยนะครับ แน่นอนเย่เจินที่มีมากถึง5ชีวิตนั้นได้เปรียบอย่างแน่นอน ในส่วนของชาวดินแดนดอกบัวแดงนั้นมีอายุมากกว่า1,000 ปีได้นะครับ พวกเขาอาจจะมีชีวิตได้ถึง1,000 ปี 1,500 ปีถึง 2,000 ปี หรือต่อให้มีชีวิต 1,000 ปีเท่ากันกับชาวดินแดนดอกบัวทองคำก็แล้วไซยังไงซะเย่เจินนะครับก็มี 5 ชีวิต คิดง่ายๆเลยก็คือเย่เจินที่ถ้าเอาไปคูณกับ 1,000 ปี ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นตัวเลขน้อยที่สุด เขาก็จะยังคงมีอายุมากถึงครึ่งหมื่นนะครับ ครึ่งหมื่นในที่นี้ก็คือ 5,000 ปี 5,000 ปีแล้วลู่โจจะไปเอาชีวิตมากขนาดนั้นมาจากไหนกัน อายุขัยของลู่โจต่อให้ใช้การ์ด เพิ่มพลังนะครับ ต่อให้เพิ่มการ์ดพลังชีวิตของตัวเองยังไงก็ไม่มากเท่ากับเย่เจิน เพราะฉะนั้น จนกว่า ทุกๆ4 ชั่วโมงมันจะพรากอายุขัยของคนที่อยู่ในนั้นไป100 ปีแล้ว ลู่โจก็ต้องรีบจัดการเย่เจินให้ได้ก่อนที่ลู่โจจะหมดอายุขัยไปนั่นเอง เย่เจินนั้นดูเหมือนว่ามันจะมีทางหนีทีไล่เตรียมมาเป็นอย่างดี ในไม่ช้านั้นเองแสงสีม่วงปางจางก็ได้ปกคลุมไปทั่วเขตแดนพลัง มันกำลังแบ่งแยกพื้นที่ออกจากสัดส่วนอื่นๆ เย่เจินยังคงยิ้มอยู่ในขณะที่ เช็ดเลือดออกจากริมฝีปากเขามองดูลู่โจอย่างสงบนิ่งนะครับ ก่อนที่จะใช้เลือดของตัวเองวาดวงแหวนเขตแดนพลังขึ้น ลวดลายสีเลือดถูกเขียนขึ้น เย่เจินเริ่มกลืนกินพลังชีวิตรอบตัวจากเขตแดนพลัง ลู่โจยังคงย่างก้าวต่อไป เขายกฝ่ามือขึ้นมาอีกครั้ง พลังฝ่ามือที่ลุกโชติช่วงไปด้วยเพลิงแห่งกรรมสีทองก็ได้พุ่งตรงไปที่เย่เจิน เย่เจินวางเท้าลงบนพื้นอย่างมั่นคง สายลมพัดผ่านเสื้อคลุมทำให้มันกระพือไปตามสายลม เย่เจินปลดปล่อยพลังเพลิงแห่งกรรมออกมา เพลิงแห่งกรรมทั้งสองสีหักล้างกันตูม เขตแดนพลังของเย่เจินนั้นยังคงกลืนกินพลังชีวิตให้กับตัวเขาต่อไป ยังไงซะข้าก็มีชีวิตยืนยาวกว่า ยังไงซะข้าก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะ เย่เจินนะครับพูดอย่างเย้ยหยัน เฮ้อ อายุขัยที่เหลือ 219,445 วัน ติง ลบอายุขัย 10 วัน ติง ลบอายุขัย 20 วัน ติง ลบอายุขัย 30 วัน ติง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  อายุขัยของข้ายืนยาวกว่าเจ้า เปล่าประโยชน์ ลู่โจในขณะนี้นะครับเขาได้ลูบเขาก่อนจะพูดต่อไป ถ้าอย่างนั้นเรามาวัดกันดีกว่าว่าใครกันแน่ที่ต้องตาย อายุขัยของลู่โจนะครับลดลงอย่างต่อเนื่อง พลังอวตารอสูรเก้าเศียรเป็นอะไรที่ยากจะรับมือ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเย่เจินนั้นเป็นคู่ต่อสู้ที่รับมือยากที่สุดเท่าที่ลู่โจเคยพบมา อายุขัยของลู่โจลดลงอย่างต่อเนื่อง พลังอวตารอสูรเก้าเศียรเป็นอะไรที่ยากจะรับมือ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเย่เจินเป็นคู่ต่อสู้ที่รับมือยากที่สุดเท่าที่ลู่โจเคยพบมา ลู่โจนะครับไม่รอช้าถึงปากบอกว่าตัวเองมีอายุขัยมากกว่า เขานั้นรีบใช้การ์ดพลังชีวิตในทันที ติง บวกอายุไข600วัน พลังชีวิตนั้นได้โอบล้อมรอบตัวนะครับ ร่างกายของลู่โจได้ดูดซับมันเอาไว้ นั่นมันอะไรกัน มันเติมเต็มพลังชีวิตได้ ดวงตาของเย่เจินเบิกกว้าง เขาก้าวถอยหลังไปตามสัญชาตญาณเอาละสิลู่โจของเราเองก็มีของดีอยู่เหมือนกัน ลู่โจที่เห็นการ์ดพลังชีวิตเพิ่มอายุไขให้ขับเขาในตอนนี้มากถึง600ปีตัวทีครับ600วัน เขาพยักหน้าอย่างพึงพอใจ600วันก็เกือบ2ปีนะครับ ปีกว่า ลู่โจยังคงพูดอย่างเยือกเย็น เจ้านะมันไม่ได้มีอะไรเลย ด้วยพลังชีวิตที่ได้รับมานะครับ บวกกับ ตอนนี้มีความมั่นใจ หัวใจของลู่โจนั้นสงบมากยิ่งขึ้น อายุไขที่ยังคงลดลงไปจึงไม่ใช่ปัญหากับลู่โจ ยังไงซะ จนกว่าตัวเขานั้นจะอยู่ในช่วงวิกฤตถ้าหากสามารถจัดการเย่เจินได้ก่อนมันก็ไม่มีอะไรที่น่ากังวล ใบหน้าของเย่เจินซีดเซียว หัวข้างหนึ่งบนร่างอวตารกำลังห้อยลงมานะครับ มันเป็นผลจากเขตแดนพลังนั่นเอง ดูเหมือนว่าอายุไขจากร่างอวตารเก้าเสียนนะครับ ตอนนี้จะมีหัวอีกหัวหนึ่งนะครับที่กำลังเหี่ยวย่นห้อยลงมาเนื่องจากมันกำลังจะตาย แกเป็นใครกันแน่ เย่เจินแผดเผาเสียงนะครับ ด้วยพลังที่เต็มไปด้วยเสียง เสียงของเขาดังไปถึงหูของทุกคนที่อยู่ที่นี่ในระยะใกล้และไกล ในขณะที่ก้าวต่อไปลู่โจก็ไม่รอช้าเรียกอาวุธคู่กาย อาวุธเนี่ยนามออกมา พลังอวตารพร้อมกับเพลิงแห่งกรรมสีทองกำลังลอยไปหาอวตารอสูรเก้าเสียนของเย่เจิน เอาละนะ ถึงเวลาต้องถอนทุนคืน เขตแดนพลังยังคงอยู่ตราบเท่าที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ภายในนั้น หัวใจของเย่เจินจมดิ่งสู่ความสิ้นหวังครั้งนี้เขาพลาดไปเอง อวตารอสูรเก้าเสียนปลดปล่อยพลังสีแดงออกมา มันพลังต่อสู้กับอวตารดอกบัวทองคำอย่างเต็มที่ เปลวเพลิงสีทองนะครับ เปลวเพลิงแห่งกรรมทั้งสองสีได้เข้าปะทะกันอีกครั้ง ตูมตูมตูม ลู่โจเปลี่ยนเป็นการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เขาเคลื่อนไหวไปที่ด้านหน้านะครับเผชิญหน้ากับร่างอวตารของเย่เจินแทน เย่เจินตกตะลึง เขาวางเท้าลงบนพื้น ฝ่ามือที่ลุกโชนไปด้วยเพลิงแห่งกรรมนะครับ บัดนี้ถูกใช้ไปกับการปัดป้องการโจมตี ลู่โจนั้นได้กำลังตั้งใจเล็งไปที่คอของอวตารใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดลู่โจเล็งไปที่คอของอวตาร แม้ว่าเพลิงแห่งกรรมสีแดงและพลังฝ่ามือทั้งหลายจะขวางทางเขา แต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งการเคลื่อนที่ของลู่โจเอาไว้ได้ เพลิงแห่งกรรมและพลังฝ่ามือถูกอาวุธนิรนามแยกออกเป็นสองส่วน ไม่นานนักอาวุธนิรนามก็พาฟันผ่านคออวตารสีแดงไป ไม่ เย่เจินที่รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดนะครับเขากากเลือดออกมาอีกครั้งชั่ว ติง สังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ 4,500 แต้ม ผู้ฝึกยุทธที่เฝ้ามองตกตะลึงนั่นไม่ต่างอะไรกับการโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวหรือยังไงกันเนี่ยชิงหยุนนะครับเจ้าสำนักแห่งหุบเขา12 เมฆาเฝ้ามองการต่อสู้ในเขตแดนพลัง ก็ได้ตากระตุกเขาที่เพิ่งสาธยายความเทพของเขตแดนพลังอาคมกับถูกลู่โจหักล้างไปในทันทีสีกงเปยเซินที่เห็นแบบนั้นก็หัวเราะเฮ้อข้าน่ะอับอายแทนเจ้าจริงๆผู้ฝึกยุทธจากบ้านดวงดาราสวรรค์ที่กำลังเฝ้ามองเหตุการณ์นั้นได้พูดขึ้นเตรียมตัวเร็วเข้าสีกงเปยเซินที่ได้ยินแบบนั้นก็หันกลับไปพูดเบาๆใครกล้าก้าวเท้าออกมาก็ลองดูปู่ของเรานะครับ ปู่ซิกงได้ข่มขู่ออกมาพร้อมกับการปล่อยอาคินะครับปล่อยจิตสังหารอันรุนแรงแน่นอนชาวบ้านดวงดาราสวรรค์หรือครับจะสามารถต้านทานผู้ที่เป็นถึงมหาวีรบุรุษเทพสุดแกร่งนะครับชายไร้เทียมทานอย่างปู่ซิกงเปยเซินได้ นี่ถือเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของซิกงเปยเซินเลยก็ว่าได้นะครับมันคือการระวังหลังให้กับลู่โจของเรานั้นที่รับมือกับเย่เจินมันไม่ใช่อะไรที่จะสามารถประมาทได้ร่างอวตารเก้าเสียนเป็นอะไรที่ลู่โจนั้น ถือได้ว่ารับมือได้ยากที่สุดแล้วการที่ต้องรับมือ1ต่อ1นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่หนักหนาเพราะฉะนั้นซีกงเปยเซินก็เป็นคนที่คอยรับหน้าที่คุ้มกันนะครับด้วยการมีอยู่ของเขาจึงไม่มีผู้ฝึกยุทธคนไหนกล้าที่จะยื่นมือเข้าช่วยเย่เจินมันเป็นหน้าที่ของการระวังหลังให้กับคู่หูนั่นเองสีกงเปยเซินวิหารทั้งเก้าคิดจะแทรกแซงเรื่องของพวกเราชาวบ้านดวงดาราสวรรค์ในตอนนี้อย่างนั้นเหรอสาวกคนหนึ่งนะครับที่ปากดีก็หันไปถามถูกต้องแล้วใครก็ตามที่ปรารถนาที่จะตายก็จงก้าวออกมาสิกงเปยเซินนะครับไม่ตอบคำถามเขาเลือกที่จะตั้งคำถามตับกลับไปแทนน้อยนี่เจ้า ผู้ฝึกยุทธกันนั้นพูดอย่างไม่พอใจ ยอดฝีมือจากราชสำนักกำลังเดินทางมาที่นี่แล้วเดี๋ยวคอยดูมาดูกันว่าเจ้าจะยิงพยองได้อีกนานแค่ไหนกันเอาละสิครับมียอดฝีมือจากราชสำนักมาอีกด้วยอย่างนั้นเหรอเขาจะเป็นผู้ที่มีพลัง10กีบเหมือนกับแม่ทัพแดนเหนือใช่หรือไม่ถ้าหากเป็นแบบนั้นบอกได้เลยว่าอีลุงตุงนำบันเทิงแน่นอนทันทีที่ผู้ฝึกยุทธคนนั้นพูดจบสีกงเปยเซินของเราก็มิสนใจเขาสร้างดาบพลังงานด้วยนิ้ว2นิ้วดัชนีดาบนะครับพุ่งตรงไปที่ชายคนนั้นเมื่อดาบพลังงานถูกสร้างขึ้นในตอนนั้นเองเนี่ยชิงยุนก็เคลื่อนไหวทันใดนั้นเองพลังรวบในตอนนั้นเองพลังรอบตัวก็ปั่นป่วนซิกงที่นี่ไม่ต่างอะไรจากบ้านของข้าข้าไม่ปล่อยให้เจ้าทำตามอำเภอใจได้หรอกนะเนี่ยชิงหยุนแทนที่เจ้าจะสำนึกบุญคุณแต่เจ้ากลับเลือกที่จะตอบแทนน้ำใจข้าด้วยการขัดขวางข้าอย่างนั้นเหรอข้าไม่คิดเลยว่าคนที่ยิ่งใหญ่อย่างเจ้า เจ้าที่เป็นเจ้าสำนักเนี่ยจะเป็นคนแบบนี้สิกงเปยเซินตามกลับดูเหมือนว่าเนี่ยชิงหยุนคนนี้มันจะหาเรื่องยังไงซะข้าต้องตอบแทนน้ำใจเจ้าในสักวันแต่วันนี้มันไม่ใช่วันนั้นเนี่ยชิงหยุนตอบกลับดีถ้าหากพวกเจ้าคนไหนกล้าเคลื่อนไหวแม้แต่นิดเดียวก็อย่ามาถือโทษโกรธข้าก็แล้วกันเมื่อหลายฝ่ายเข้ามาพัวพันนะครับเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องรักษาบทบาทและความเป็นกลางของตัวเองเอาไว้เนี่ยชิงหยุนนั้นเขาจึงต้องคำนึงถึง อะไรหลายๆอย่างนะครับเนื่องจากพอรู้ว่าดูเหมือนจะมีราชสำนักเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยก่อนหน้านี้ก็มีบ้านดวงดาราสวรรค์กับลานสงครามเทวาลัยก็โคตรแย่แล้วนะครับ เนี่ยชิงหยุนจึงไม่กล้าออกตัวเข้าข้างวิหารทั้งเก้าและในฝากฝั่งของลู่โจอีกต่อไปเขาเลือกที่จะวางตัวให้เป็นกลางทำให้ในส่วนของปู่ซิกงนะครับไม่สามารถที่จะโจมตีหรือเคลื่อนไหวท้ายสุดแล้วถ้าอีกฝ่ายไม่เคลื่อนไหวยังไงซะปู่ก็ไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวแต่ถ้าอีกฝ่ายกล้าลงมือยังไงซะเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไว้หน้าใครทั้งนั้นสีหน้าของเนี่ยชิงหยุนเต็มไปด้วยความกังวลแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังชั่งใจเลือกฝ่ายไม่ถูกนะครับตอนนี้เขาควรจะอยู่ฝ่ายไหนทำอะไรกันแน่ในขณะเดียวกันนั่นเองหลังจากที่ลู่โจตัดคออวตารเก้าเสียนสำเร็จหัวอวตารที่ถูกตัดก็ได้ตกลงสู่พื้นก่อนที่จะมาลายสลายหายไปเย่เจินล่าถอยอย่างรวดเร็วลู่โจกระโดดขึ้นไปเขาเปลี่ยนอาวุธในนามให้กลายเป็นคันธนูลู่โจไม่รอช้าหางคันธนูก่อนจะปล่อยลูกศรพลังงานระเบิด อภิมหาอาพีจีลงไปนะครับธนูระดับว่างเปล่าคนอื่นต่างก็ตกใจกับสิ่งที่ได้เห็น พุฟลูกศรพลังงานที่อัดแน่นไปด้วยระเบิดปรมาณูแสงสีน้ำเงินถูกปลดปล่อยออกมามันเป็นลูกศรที่พลังประสานพลังวิเศษของลู่โจนั่นเองใช่แล้วในการยิงครั้งนี้นั้นมันอัดพลังวิเศษของลู่โจไปมากกว่า1 ใน 3ส่วนยิ่งไปกว่านั้นมันยังถูกปลดปล่อยด้วยอาวุธระดับว่างเปล่าที่โจมตีออกมาเย่เจินพยายามหลบหนีอย่างสิ้นหวัง เพียงแค่พริบตาเดียวนะครับลูกศรพลังงานก็ได้แหวกว่ายผ่านอากาศมันพุ่งไปที่หัวอีกครั้งของร่างอวตารสีแดงตูม ติง สังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ 4,500 แต้ม ท่านอาจารย์ ตามไปเร็วเข้าเจ้านั่นเหลือแค่3หัวแล้ว ดูซะข้านากะไว้แล้วไม่ว่าจะมีกี่ชีวิตมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรต่อหน้าอาจารย์ข้าหยวนเอ๋อนะครับนั่งหัวเราะคิกคักนะครับนางพูดออกมาอย่างตื่นเต้นนางกำลังนั่งชงเสียงเชียร์ลู่โจยังไม่หยุดยั้งเหมือนกับเด็กที่นั่งดูนะครับเชียร์อะไรของตัวเองเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะครับทั้งที่ลู่โจของเรากำลังรับมืออยู่กับหนึ่งในคู่ต่อสู้หนึ่งในผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นอัจฉริยะที่สุดในดินแดนดอกบัวแดงแห่งนี้แต่ยวนเอ๋อของเรานั้นนางมั่นใจและเชื่อใจในส่วนของผู้เป็นอาจารย์เสมอว่ายังไงก็จะสามารถเอาชนะได้นั่นเอง ลู่โจเองก็ไม่คิดจะใช้พลังวิเศษที่เหลืออยู่นะครับเขาเก็บอาวุธเนี่ยนามก่อนที่จะใช้การ์ดกงผนึกกักขังอีกครั้งบัดนี้นะครับกรงสี่เหลี่ยมที่ดูคุ้นตาเหมือนกับก่อนหน้านี้มันกำลังบินตรงไปที่เย่เจินลู่โจลังคงได้แต่รอผลลัพธ์ต่อไปนะครับผมเองก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะจับกุมสำเร็จมันมีมากน้อยแค่ไหนเนาะแต่ก็นั่นแหละครับมันก่อนหน้านี้อันแรกนั้นพลาดเป้าไปนะครับบรรยากาศรอบเขตแดนอาคมเริ่มหนักอึ้งนะครับมันหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นบรรยากาศด้านนอกเองก็น่าอึดอัดไม่ต่างอะไรจากด้านในตามไปเร็วเข้าซีกงเปยเซินพูดอย่างใจเย็นในขณะที่ตามการเคลื่อนไหวของทั้งสองคนไป ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนที่790แม่ตอนนี้ตอนเดียวถือว่ายาวมากๆนะครับกินเวลาเกือบ20นาทีก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับกับตอนที่791การต่อสู้อันเข้มข้นอันนี้นะครับมันก็จบตอนบรรทัดสุดท้ายพอดีเลยเนาะไม่ได้มีการเจตนาแกล้งตัดจบแต่อย่างใดนะครับมันจบไปทั้งๆอย่างนั้นก็เดี๋ยวมาตามต่อกันใน EP หน้าก็แล้วกันก็ไม่รู้ว่าลู่โจจะสามารถจัดการเย่เจินนะครับได้ ลงในวันนี้หรือเปล่าตอนนี้เย่เจินของเราระเบิดตัวเองไปหนึ่งโดน อาวุธเนี่ยนามที่เป็นดาบตัดหัวไปหนึ่งโดนลูกศรพลังงานเจาะทะลวงโบไปอีกหนึ่งจากเดิมที่เขาเหลือ6ชีวิตนะครับ6 ลบ 3ก็เท่ากับว่าลู่โจต้องสังหารเย่เจิน3ครั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมลู่โจถึงเลือกที่จะใช้การ์ดกรุงผนึกกักขังนะครับหรือลู่โจต้องการขังให้เย่เจินนั้นไม่สามารถหนีไปไหนได้แล้วค่อยๆแบบเล่นงานแบบการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตตูมฝ่ามือไร้ที่ติตูมฝ่ามือสละปัญญาตูมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเห็นลู่โจพยายามที่จะจับอยู่ 2-3 ครั้งแล้วก็ครั้งนี้นะครับลู่โจได้ปลดปล่อยการ์ดผนึกกักขังอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าในตอนหน้าต้องมารอลุ้นนะครับว่าจะสามารถจับเย่เจินได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าไอ้หมอนี่มันจะดวงดีเหมือนกับครั้งแรกที่ ไม่สามารถจับมันได้ หรือเปล่าก็ต้องมารอดูนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวมาตามต่อกันในตอนหน้านะครับถึงแม้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่รับมือยากที่สุดเท่าที่ลู่โจนั้นเคยได้พบมาแต่ยังไงซะดูเหมือนว่าคงไม่เกินฝีมือของลู่โจของเรา ยังไงซะก็อาจจะมีตัวแปรสำคัญนะครับถ้าหากลู่โจไม่รีบจัดการคนของราชสำนักและก็บ้านดวงดาราสวรรค์รวมไปถึงลานสงครามเทวาลัยก็อยู่ที่นี่สิกงเปยเซินเพียงคนเดียวนั้น อาจจะพอรับมือเนี่ยชิงหยุนได้แต่ถ้าหากมียอดฝีมือที่แข็งแกร่งอารมณ์แบบแม่ทัพแดนเหนือหรือมีแม่ทัพแดนใต้แม่ทัพตะวันออกอะไรมาเนี่ย แย่แน่นอนครับต้องรีบจัดการแล้วลู่โจต้องจัดการกุดหัวมัน3หัว3ชีวิตที่เหลืออยู่มาเอาใจช่วยในตอนหน้าอย่าลืมคอมเมนต์นะครับเพื่อช่วยเปิดกั้นการมองเห็นขอบคุณมากสำหรับ30กว่าคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วมันช่วยให้เรานั้น มีคนเข้าถึงได้มากเป็นอย่างมากขอบคุณมากๆครับไม่เป็นการเสียเวลาจบแค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ